คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี เด็กๆควรได้รับคำแนะนำ ด้วยความปรารถนาดีจาก PG Gaming
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าเกม Candy Burst ครับผม ไปดูกันเลยครับผม จังหวะนี้เรามาดูรายจ่ายกันก่อนดีกว่านะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บังกันด้วยนะครับผม สัญลักษณ์จะเป็นเยลลี่หมดเลยนะฮะดาวจะแพงที่สุดครับผมรองลงมาก็เป็นหัวใจครับ รองลงมาอีกก็เป็นสี่เหลี่ยมครับสีส้ม รองลงมาเป็นวงกลมนะครับ ทูโทนด้วย อันเล็กๆก็จะเป็นโดนัทสามเหลี่ยมทั่วไปครับ แต่ของกระจอกกระจอกนะครับ <laughs> scatter ก็จะเป็นรูปหมีนะครับผม ไปครับผม จังหวะนี้เราก็ยังอยู่ในคอนเซปต์เดิมนะครับผมทุนน้อยแตกหนักครับผมสล็อตทุนน้อยแตกหนัก ไปครับผมไปชมกันเลย ยังไงครับผม ตอนนี้เราอยู่กับเวลา bonus time นะฮะ ช่วงเวลาตอนนี้ก็ 02:13 น.ครับผม ยังไงครับจังหวะนี้ scatter ไม่มานะครับ เสียว เพิ่ม bet ไปเลยครับผม bet ไปที่5 บาทก่อนนะฮะไปครับผม ยังไงครับดอกนี้ ไปกันต่อครับผม ยังไงยังไง ไม่ต่อวะ อย่างเงียบดิเพื่อนเฮ้ย ไม่ทันใจเลยเพื่อนๆ เพิ่มเบ็ดกันไปเลยนะครับผม จังหวะนี้ยังไง ยังไง โอ้โหอย่างเงียบดิ เฮ้ย โอ้โหอย่างเงียบดิ ทอนมาบ้างเพื่อน ยังไง ถอนหน่อยถอนหน่อย โอ้โห ดอกนี้ยังไงครับผมจรวด ฟีเจอร์จรวดนะฮะ <laughs> อารมณ์เหมือนเล่นเกม Candy Crush ครับผม Candy Crush ใน iPhone นะฮะ Android ก็มีครับผม โอ้โห จังหวะนี้บังจะขอ auto ไปเลยแล้วกันนะฮะ10หมุนครับผม ไป เงียบเลยครับจังหวะนี้ ไม่มีแม้แต่เงินทอนครับผม ยังไง ยังไง scatter มาครับ จะมี free game ให้เราได้ดูกันหรือเปล่าครับผม ยังไงวะ โอ้โหไม่มา เฮ้ย คิดว่าจะไม่มาครับผม โอ้โหมันยัง บังยังมีบุญนะครับผมมันยังไหลต่อให้บังครับผมไปดูกันเลยครับผม จังหวะนี้ยังไงครับโอ้โห ไม่ไหลหน่อยวะ ไหลหน่อยไหลหน่อย ไหลหน่อยไหลหน่อยเพื่อน เอ้ย โอ้โห หมุนสุดท้ายของเรายังไงครับผม กำไรมาแล้วฮะกำไรมาหน่อยๆนะฮะ ยังได้เล่นต่อครับผม โอ้โหยังไหลต่อให้นะฮะ ระเบิดไป สวยยังไหลต่อครับผม ยังไงจังหวะนี้ โอ้โห ตัวแพงหน่อยดิ ตัวแพงหน่อย ดาวอะดาวอะ ดาวหัวใจที่อะไรก็ได้อะ เอ้ยอันนี้ไอ้พวกเยลลี่เนี่ยทูโทนเนี่ย มาเลยดิโอ้โหไม่เอาแบบเคลือบน้ำตาลไม่เอา ฟันผุหมดแล้วโอ้ไปครับผม จังหวะนี้ big win แรกบังมาแล้วครับผมโอ้โห คิดว่าจะไม่มาซะแล้วนะฮะ กับ free game แรกครับผม มา จบไปที่ 1,507 เอ้ยไม่ใช่สิ63 บาทนะครับผม ไปกันต่อครับผมยังไง โอ้มาอีกแล้วมาต่อเนื่องครับผม free game 2รอบติดนะครับโอ้โห ไปดูกันเลยครับผม อย่างเงียบดิเพื่อน บังยังไม่ทันเพิ่ม bet เลยนะฮะ หรือเราจะพอกันแค่นี้ก่อนครับผม แต่ตอนนี้มันยังไม่เข้า concept บังนะฮะ concept เราคือทุนน้อยแตกหนักครับผม ดอกนี้ยังไง ตูมไป เรียบร้อย ตัวถูกนะ ตัวโคตรถูกเลย จรวดมาครับจรวดเต็มจอ ตุ้มไปดิตุ้มไปดิ เรียบร้อยครับผม ได้ไปกันต่อนะฮะ เดี๋ยวหมด free game นี้บังจะขอเพิ่ม bet ก่อนนะครับผม ยังไงอีกหนึ่งหมุนของเรา ไม่มาว่ะ ไม่เป็นไรครับผม ไปกันต่อเลยฮะ โอ้ จังหวะนี้ขอ bet ไปที่50 บาทนะครับผม ไปครับผม30หมุน เยอะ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  scatter มาอย่างนี้ยังไงยังไง มันจะล่วงมาให้เราหรือเปล่า ไหลไปเพื่อนไหลไปไหลไป โอ้ ไหลไปไหลอีกไหลอีก บังก็ไม่รู้ว่าลายมันเข้ายังไงนะฮะ แต่ตอนนี้ free game เข้าแล้วครับผมโอ้โห มารัวๆนะฮะมารัวๆครับผม ดอกนี้โอ้โหนึกว่าแพงเลขมันติดกัน <laughs> อย่าไหลฟรีดิเฮ้ยฟรีเกมไม่ใช่ฟรีเกลือไอ้สัตว์โอ้โห มาหน่อย ไปแค่เสื้อ2ตัวนะฮะไม่รู้มันจะเข้าให้เราหรือเปล่าครับผม มันจะเพิ่มเบ็ดให้บังไหมนะฮะไม่ใช่เพิ่มเบ็ดดิเพิ่มหมุนครับผม โอ้โห3ตัวครับเพิ่มแน่นอนครับจังหวะนี้เพิ่มแน่นอนครับผม10หมุนครับผม ไปดูกันยาวๆครับผม เกมนี้ดูเหมือนจะต้องได้ตัวแพงอย่างเดียวนะฮะ คูณจะตันแค่คูณ10ครับผม คูณ10ไปอีกดอกนึง ยังไงครับผม มันไหลแต่ตัวถูกๆว่ะ บางมองว่าใครที่เล่นเกมนี้ต้องนั่งนานหน่อยนะครับผม มันจ่ายเรื่อยๆนะฮะ จ่ายเบาแต่จ่ายเรื่อยๆครับผม แต่ทางที่ดีที่สุดคืออย่านั่งนานฮะ ได้แล้วถอนครับผม เรียบร้อยครับผม จบไปที่ 8,700 นะฮะ ไหลรัวๆครับผมไหลรัวๆเอ้า ฟรีเกม3รอบติดเลยเนี่ยโอ้โห ไม่มีได้พักยกเลยครับผม ตอนนี้เราไม่ได้พักยกเลยนะฮะโอ้โห ยังไม่ทันได้ล้างกระดานเลย จังหวะนี้ยังไงครับโอ้โห เอา scatter อีก2ตัว เอา4ตัวเรียบร้อยครับผม เพิ่มกี่หมุนวะ big win ไปก่อนนะฮะโอ้โห เรียบร้อยครับผมสำหรับวันนี้ ยังคงคอนเซปต์เดิมอยู่นะฮะ หมุนไปเรื่อยๆเลยครับ ยังไงครับผม อีก15หมุนครับผม
ชมคู่มือเลี้ยงลูกแบบไม่มีโฆษณาคั่นให้ลูกคุณหลับแบบไม่มีเสียง
เอาจังหวะนี้โฆษณามานะฮะ
วางใจ ครอบครัว
ฟังเพลงกันต่อครับผม อีก10หมุนครับผมมันจะจ่ายให้เราอีกหรือเปล่า big win น่ะ big win น่ะ บางมองว่าคงจะเป็นหมุนท้ายๆครับผม ตอนนี้มันยังเล่นลิ้นกับเราอยู่ มาดิเอาดิเอาดิมาดิมาอีกดิ แน่จริงมาอีกดิ ไม่แน่นี่หว่า scatter ไหลดีจังเลยนะฮะโอ้โห บังเคี้ยวกันเข็ดกรามหมดแล้วครับตอนนี้ ขอเยลลี่หนักๆฮะขอเยลลี่หนักๆ จะเคี้ยวให้ฟันหลุดไปเลยครับผม <laughs> มา ไม่เอาน้ำตาลนะฮะน้ำตาลนี่ฟันผุไม่ดีครับผม เรียบร้อยครับผมรางวัลเมกะ ยังเหลืออีก3หมุนนะครับผม ยังไง ระเบิด ตุ้มตุ้มดิ จะระเบิดตอนไหนวะเนี่ย อ๋อ ต้องมาเข้าใกล้ๆมัน ระเบิดระเบิด จะระเบิดตอนไหนวะ อันนี้ไงตุ้ม ตุ้ม อ๋อมันจะระเบิดตอนเราไม่เข้านะฮะ เรียบร้อยครับผม จ่ายเรื่อยๆฮะจ่ายเรื่อยๆเกมนี้ อารมณ์เหมือนเราเล่นเกม Candy Crush เลยครับผม จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ22หมุนฟรี สำหรับวันนี้บังก็ขอกราบลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับผม ยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะฮะ ตอนนี้บังมีกลุ่ม Telegram นะครับผม กลุ่มเล่นกิจกรรมแจกเครดิตฟรีของเรา เข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้นะฮะ เดี๋ยวบังจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปครับผม โอเค จังหวะนี้บังก็ขอกราบลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับผม